รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่นะครับ รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ และรักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมพาพี่น้องมา ในงานพบปะสังสรรค์ พี่น้อง ชาวนกเขาใหญ่นะครับ ทีมงานได้เพ สัมพันธ์ ครั้งที่สี่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม จัดขึ้นโดยพี่ จอร์จนะครับ หรือว่าอาจารย์จอร์จ บ้านนาเดิม หรือว่า พี่ภาคภูมิช้อยกิติพันธ์นะครับ เป็นอาจารย์นกเขาใหญ่อยู่แถวบ้านนาเดิมนะครับ แล้วก็มีทีมงาน หลายๆท่านนะครับ มาร่วมงานนะครับผม ก็ตอนนี้ก็มีพี่น้องชาวนกเขาใหญ่มาหลายๆท่านแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับ จะมีการ พูดคุยนะครับ เรื่องนกเขาใหญ่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับผม มีทีมงานนกเขาใหญ่มาจากหลายๆที่นะครับผมในสุราษฎร์นะครับ อำเภอบ้านนาเดิม แล้วก็นาสารนะครับ แล้วก็ บ้านดอนในเมืองนะครับผม ก็ไปร่วมกันหลายๆท่านนะครับ ครับจะพาพี่น้องมาฟังดูนะครับว่า ทีมงานนกเขาใหญ่ จะ พูดคุยกันในเรื่องใดนะครับ พี่น้องครับ จะ ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็ตามไปดูกับผมนะครับ พี่น้องครับกับ ยาซีนคนต่อนกนะครับ
ข่าวมา
ครับผมนี่ เป็นบรรยากาศในงานนะครับผม นี่ทีมงานนกเขาใหญ่สุราษฎร์ธานีนะครับ หลายๆท่านนะครับพี่น้องครับ ปีนี้เป็นปีที่สามนะที่จัดขึ้นมานะครับทีมงานได้เพสัมพันธ์นะครับผม วันนี้เป็นพี่จอร์ดนะครับอ่า เจ้าของงานที่จัดขึ้นมาเนี่ยผม จะให้พี่น้องได้ฟังนะครับ จากจอร์ดนะครับอ่าพี่จอร์ดเกี่ยวกับการจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ เป็นปีนี้เป็นปีเท่าไหร่ครับพี่
ปีที่สี่ครับผม
ปีที่สี่นะครับ ก็จุดจุดประสงค์ในการที่จัดงานนี้ขึ้นมา
อ่า
อยาก ทราบจากพี่จอร์ดนะครับ
อยากให้มีการรวมตัวของกลุ่มพวกอ่านักเล่นนกเขา พวก
ครับผม
คนรักนกเขา ให้มีการรวมกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนพบปะสังสรรค์พวกนี้
ครับ
พวกอ่าพอจะได้แลกเปลี่ยนสายพันธุ์ การเล่นนกของในโซนภาคใต้
ครับผม
หรือในโซนท้องถิ่นของเรา ให้มีความอ่าผูกพันกันมากยิ่งขึ้น
ครับผม
ครับผม
นี่คือจุดประสงค์ของพี่จอร์ดนะครับ หรือว่า อาจารย์ภาคภูมิช้อยกิติพันธ์นะครับ ชื่อใน เฟซบุ๊ก นะครับ เป็นอาจารย์นกเขาใหญ่บ้านนาเดิมนะครับ แล้วก็มี อ่าค่ายนกมีการผสมพันธุ์นกสายของพี่จอร์ดนะครับ ก็ เป็นคนที่คิด รวมกลุ่มนะครับ แล้วก็สร้างให้มีทีมงานได้เพขึ้นมานะครับพี่น้องครับ แล้วก็ นี่คือพี่น้องหลายๆท่านนะครับ ที่ หลากหลายอาชีพนะครับ ที่เข้ามานะครับเป็นพี่หมวดนะครับคนนี้เป็นพี่หมวดนะครับ ผมก็ นะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ ผม
มีครูศักดิ์
ครับผม
ครับ
ก็คนนี้คนนี้นะครับนั่งคุยกันแกมีหลากหลายอาชีพนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องคาวบอยนะครับมี
หนู หนูเจ้าของตำนานงัวดังภาคใต้
อ่าผสม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
ลง YouTube YouTube
เนี่ยครับ ก็บรรยากาศในงานก็ประมาณนี้นะครับ ผม อ่า เดี๋ยวเราจะมีการจับรางอ่า ฉลากนะครับหลังหางบัตรนะครับ มีหางบัตรนะครับ การลงทะเบียนมาเข้า อ่าร่วม ในงานนะครับ พิธีอ่าทุกปีนะครับว่าจะมีประมาณนี้นะครับ ผม ก็
คุยและต้องคุยเรื่องแค่งอกต้อง
นะครับ
ต้องทำ
นะครับ
บ้านเราต้องทำกูสักเลย
ใช่ต้องจัดแข่งทุกที
เพราะว่าโดยจริงๆถ้าเราแล่งเหลืองรักกันอย่างนี้นะ เราแล่งจริงๆนะ
ไม่เราประชาสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ผู้นำ
นก ต้องต้องผู้ย่อยครับ
ครับ ครับ ถ้าพอเราจัดกิจกรรมเขาต้องให้ทำ เขาต้องให้ทำ
เพราะครั้งแรกเราเอาในทีมก่อนก็ได้
ประธานกับผู้นำ
ค่อยเปิดเป็นทางการ เพราะตอนนี้ที่ผมคุยหลายทีมนะ
ครับ
ทีมยียาทีมจากนราธิวาสเขาอยากมาร่วมด้วย เหมือนปั๊มปั๊มที่ร้านนาวงเลยเขาบอกถ้าจัดพี่จัดเมื่อไหร่พี่โทรบอกเลยเขาส่งของปั่นให้เต็มที่ เขาอยากให้มีเราจัดขึ้นอ่ะ
จัดแข่งแล้วก็นกได้เท่าไรเราก็ทำคลิปลอยหมดอ่าเราทำคลิปลอยหมดอ่าเหินรางวัลเหินเลือดจะจัดกิจกรรมเราก็หมอบให้นู่นให้นี่อ่า
ทำใช้ เพราะว่าทำคลิปใช้ รางวัลไม่ควรจะมีม้าแค่นก
ใช่
ถ้ามีรางวัลม้ามันเป็นการเอาเปรียบเห็นแก่ตัวเราทำเพื่อให้สนุกอย่างเดียว
ครับ ใช่ ครับให้จัดเอานุกจัดเอานุก ใช่ เมื่อไหนนี่ประชาสัมพันธ์หายนี่ผู้ใหญ่ผู้นำเอ่อทีมเทศบาลทีมไม่ครับเข้าได้พี่ครับซึ่งในพื้นที่เราที่ข้าวในประชาสัมพันธ์เขาให้ข้าวพี่
นั่นแหละ ข้อได้พี่ครับ อ๋อโดยโดยเราเล่งโดยจริงๆนะ ก้านนกก้านต้อนกไส้ต่อดิ้นนั้น
ครับ
ผืนท่านกำเนิดมันเป็นของคนใต้
ครับ
แต่ทำให้คนใต้ถึง ไม่ได้จัดแข่งเลย
ใช่
ทำให้ไปนู่นไปโป้ฟังอีสานโป้ฟังภาคกลาง
ครับ
ทำให้เราไม่ทำกันบ้าง
ใช่ต้องจัดกันสักที
เหตุผลอะไรที่ทำให้เราไม่ทำ นั่นแหละ
ครับ
ไม่ใช่เราทำบุญเสีย
ครับเราทำบุญเลยเอาบริจาคไอ้นู้นไอ้
ไม่รู้ว่าเรา
อ่า
นี่เลยเอาบริจาคครับ
บริจาคในในในหมู่หมู่บ้านเราไปไป
ที่ เราได้
ใช่
ใช่
ไปรอนกอะไรบ้านละบาท
ไปโรงเรียนไปสู้นกำพร้า
ใช่
ให้เด็ก
ไปสู้นเด็กเล็กอะไรก็ได้คือเราให้ไปเลย
ใช่
ให้โรงเรียนได้ไงนะ
ครับ
ไม่ต้องมีตั้งมาเป็นผลประโยชน์ไง
ครับ
ก็คือที่เหลือเราทำบุญให้หมดเลย
เมื่อเราไปจัดบ้านผมทาชาติเทนูเทเป็นส่วนป้ามเลยทั้งหมดนะบ้านคนมันมีน้อยเป็นนาข้าวเป็นส่วนป้ามคือที่นู้นประชาสัมพันธ์ให้นะคือ
ใช่
ข้าวในพื้นที่นี่ต่อนกนี่เขาเปิดเปิดเสรีเลยครับครับเปิดเสรีเลยเพราะมันเป็น
บอเลย เราบอเรา
เราทำเพื่อการกุศลอย่างเดียวอย่าเที่ยงเพื่อเอา
ส่วนป้ามตรงที่ เป็นส่วนป้ามเป็นคลองส่วน
เป็นของใครอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่เราจะเอาผลประโยชน์มาใช้ถ้าว่ามีผลประโยชน์คือคือจบ
ข้าว ใช่ ครับ ใช่ครับ
ผมก็ผมก็อ๋อถ้ามีผลประโยชน์
ใช่
เราจัดการแข่งขันเพื่อการกุศล
ครับ
ใช่ไหม
อ่า
เออถ้าว่ามีผลประโยชน์เอาไว้คือ
ใช่เพราะเราไม่ได้จัดข้าวเปล่าเองจัดเอาบริจาคส่วน
ใช่ จัดเพื่อการกุศลอย่างเดียว
คือเรายังขาดทุนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
พอเราเป็นตัวยื่นเรายัง
เราเอานุกเขาวะ
ใช่
ใช่
เราเราได้กำไรตอนตอนนุก
เอานกเข้าวะ
ไม่เราได้กำไรคือเรามีความทุกข์
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
ใช่เรามีความทุกข์เราได้ทำกิจการนี้ขึ้นมา
ทำให้ เมื่อนี้เมื่อเราจัดงานวันนี้เราทำเพื่ออะไรอ่ะเพื่อให้ได้มานั่งคุยนั่งแลกเปลี่ยนความคิดกันนี่
ครับ
ไอ้ไรไม่ถูกต้องก็เล่งกันไป ใช่
มันก็ได้เหมือนกับไม่มากูส้มผมไม่รู้จักผมก็ได้ดูเออนี่กูส้มคนนี้ใช่ไหม
ครับใช่ นั่นเมื่อไหร่ผมพาทีมมาเลยทีมนู่นเลยไปต่อพี่ส้มเลยไปกับตั้งกี่คันรถตรงนู้นก็มีนกตรงนี้ก็มีคนชี้ให้ตรงพี่ครับนั่นน่ะเขาขายแต้งเราก็ไปสื่อแต้งเขาบ้างเลยมั้งใช่ไหม
มันมัน ผมบอกว่ามันน่าทำ
แต่ก็เขาบอกตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็ต่อได้ตรงนั้นก็ต่อได้ตรงพี่
นี่ผมคุยมาสี่ปีแล้วนะเหลือแค่นก
ครับ
นี่คุยมาสี่ปีแล้วนี่ปีที่สี่แล้วนี่ยังไม่ได้เอาจริง
ครับ
เนี่ยที่ ไอ้เจ้านี่มัน
อย่าปนนั้นนะผมคุยคิดว่า
ใช่ใช่ต้องหลายๆคนครับ
ใช่ไหม แต่ว่าคือคนที่รู้ดี
ใช่
คือเนี้ยคนที่ไม่รู้จำไม่รู้
ใช่คนที่ประชาสัมพันธ์เข้าในพื้นที่ในอะไรครับนั่นนะ
ใช่ คนไม่ผม
ครับ
เราไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าถ้าว่า
ครับ นั่นนะ ครับ
ทีมงานบางคน
เมื่อเมื่อแถวๆนี้ถ้าเราถ้าเราไม่ต้อหน้าช่วงผลไม้ใช่ไหมค่อยข้าวถูกเร่งค่อยข้าวถูกเร่งครับถ้าถ้าไม่ใช่เป็นหน้าหรือผลไม้
เนี่ยถ้าเราจัดโดยโดยปกติเราจัดช่วงเดือนห้าเดือนยี่ต้นปีเนี่ยไม่มีผลไม้เลย
ใช่ไหม ครับ ใช้ ผลไม้ไม่มีครับเราประชาสัมพันธ์ในพื้นที่
ตอนนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศการจับ รางวัลนะครับพี่น้องครับการจับ หางบัตรนะครับพี่น้องครับ
ของแรงตัวประสงค์งานก่อนนะ
จะมีการจับหางบัตรนะครับมี ของมาแลกเปลี่ยนกันนะครับพี่น้องครับก็ทำเป็นหางบัตรนะครับ
การเมื่อที่เรามาจัดงานกันวันนี้ ไม่ได้มีใครเป็นผู้นำเลยหรอกเราย้ายมีการรวมกลุ่ม การมีการตั้งทีมการทำทีมทีมงานได้เพตัวนี้เล่น
ทาแป้งเป็นด้วย
เพื่อให้เราหลักหายผมคิดว่าน่าจะมีคนมาช่วยมากขึ้น ในปีต่อๆไป
แต่แต่แต่ปีหน้าผมผมสัญญากับทุกคนที่นั่งที่นี่นะผมจะเป็นเป็นหัวเรือเย้ยแต่ว่าก็จะได้ทีปีนี้
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวปู่ส้มก็เป็นหัวเรือใหญ่ที่
ครับ
ที่เดิม
การยินดีที่ว่าเนี่ยการพ่อก็คือแนะนำมาก็คือกับน้องจ๊อกกับน้องจอดกับรู้จักกันไปที่ได้
เหมือนเดิม เออแต่ผมอยากคุยเรื่องหน้าเรื่อง เรื่อง การจัดการแข่งขันต่อนก ในโซนภาคใต้คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ไหม
ผมว่าความคิดความคิดผมก็มีคนทำผมก็ถ้ารับเป็นนุ่นเป็นทีเรื่องรางวัลผมก็รับผิดชอบไปส่วนหนึ่ง
เราเราไม่ได้คิดเรื่องรางวัลได้หัวนั้นนะผมว่าน่าจะเป็นเราทำเพื่อการกุศลนะ
ได้
ทำให้โรงเรียนให้เด็กเล็กให้ได้ก็ได้
ก็เลยเต้ตรงนั้น
แต่ว่าผมอยากให้มันมีบ้างเพราะว่าโดยพื้นฐานที่เราเห็นนะ
แต่ต้องถามทุกคนว่า
การ
ไม่กูปวดติดเตียงไว้ตรงนั้น
เขาให้ความร่วมมือไหม
ใช่พอเราเราโดยพื้นฐานจริงๆนะนกโต้ใต้ต่อดินนะพื้นฐานมาจากภาคใต้
อืม อืม เดี๋ยวผมลองเจอแกบ้านในกัน
ก็เลยเต้ตรงนั้น
แกบ้านจะติดเตียงอยู่นั่นหรอ
แต่ทำไมคนใต้ไม่มีการแข่งขันเลย
มันทำไมอยุธยาผมเป็นเจ้าภาพตลอดนะ <laughs>
ใช่ น่ะ เราเราเราควรจะทำนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้า
ผมมันตั้งแต่มาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่มีวัวเรือใหญ่ก็คือทำไม่ได้โอ้กว่านั้นเองอย่างเดียว
ผมลองล้างเลย นั่นแหละมาเดี๋ยวเราลองล้าง
ถ้า
ใช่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 
ล้างซึ่งเราลองทำอะไรนะ
เออ
ผมเสนอมาสี่ปีแล้วก็ยังมีคนค้านผมก็เลยเฉยเฉย
ถ้าไม่มีคนเริ่มก็มันมันมันไม่นั่น
ไม่ได้พูดตอนนี้นะว่าคือผมอยากให้ทำ
ต้องเริ่มเลย ครับถ้าไม่ถ้าคิดว่า
นี่สรุปปีนี้ไม่มีคนค้านเห็นด้วยเพนะเอาสักเดียว
ที่ทำที่ทำมันไม่ไม่ทำได้
เอาเลย
ปีหน้านี่เอาปีหน้าเลยเดี๋ยวเราโวตโวตแล้วเดี๋ยวเราลองโวตกันเลย
หลวง กุมภา
หลวงต้นปีก็ได้ตอนต้นปีหน้าเลย
ครับนกนกปลายปลายมกรานะ
แต่ว่าผมก็อยู่เบื้องหลังแต่ว่าสนับสนุนเต็มที่ครับ
ผมก็คงต้องเป็นแบบนั้นแหละถ้าเราคนทำแค่นั้น
แข้งทำนกไม่ได้ต่อนี่เลย
คือผมมันเต็มที่ที่ทำได้นะผมสัญญา
อย่าอย่าดมไหม
ได้
แต่ว่าคือแต่ผมไม่ก็อยู่ที่ว่าให้คุณเองแต่ว่าคอยอยู่เบื้องหลังอะไรกัน
เอาเสือไอ้นู่นสักเออปักให้ที่นะ
ได้
ขาดเลืออะไรก็บอกมา
มาดูจริงๆถ้าเราสวยๆเรื่อยผมว่ามันน่าจะผ่านไปได้นะ
แต่ว่ากำลังที่จะมาทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้ผมคงทำไม่ได้ครับ
ได้สวยๆกันสิ
แต่ถ้าเรื่องปัจจัยไม่ได้มีแต่ว่าการพอช่วยได้นี่พูดตรงนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งเทนง เสนอตรงนี้มายากมาตั้งนานเลยแต่ไม่มีปัญญา
เอาหน้าเดียวเดียวเดียวผมลองล้างลองล้างแค่ลองล้างโครงการเลยนะ
อ่าลองล้าง
เราน่าจะมาตั้งแต่นู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอโพสต์ลงในเฟซให้ทุกคนช่วยเสนอความคิดเห็นเลยนะ
ติดโควิด ยิงไปลุก
เราเราต้องทำแล้วแหละ
ไปเลย
เราพื้นฐานเราเราเล่นนกต่อดินมาเราต้องทำแล้ว
ดับกับโค ดับโคค่ายแล้วนี่ตั้ง
แล้วก็จะพาไปน้อง
ถึงเวลาแล้ว
อ่า
ใช่ไหมครับนกโตดีเจ
ล้างที
ได้ได้เอาไว้แล้วก็
ซึ่งเราโว้ควายนานี่อยู่ตลอดไม่ได้ดัง
มาเพชรมาเพชรผมหมดน้องพงเราดับกันเลยดิ
เอาหน้าซึ่งทีนี้ก็สรุปว่าทำตามนั้นเดียวผมคอยล้างโครงการแลนะซึ่งมาถึงวันนี้เดียวเหลืองรางวัล รางวัลนี้เดียว ผมเสนอซิทเหลืองนี้นะผมเองก็สละซิทนั่นแหละแต่ว่ามีคูปองในนี้เยอะ ผมข้อให้ยิบรางวัลเนี้ยข้อเค คนละหนึ่งซิท ซิทและที่ได้ไปเลย เพราะบางคนมันมีหลายซิทไง ไม่ต้องเหลือเลยก็คือข้อแค่ซิทเดียว รางวัลขึ้นมาคือคนที่ได้ซิทเดียวก็คือได้ไปเลย เอาตามนั้นนะ เอาโอเค ไม่ปีนี้รางวัลมันก็ เมื่อปีแล้วลน ปีแล้วรางวัลลน
โอ้ควายนานี่แต่ส่วนกับ
มาเราเลยเอาก็เลยมา
แต่ผมไม่รักอยู่แล้ว
ต่อไปก็เป็นการจับรางวัลหางบัตรนะครับผม
บริได้มาจ่าย
นะครับ
แต่ก็ไม่จะได้จ่าย
อันนี้เป็นของรางวัลจากพี่ วารินแก้วบัวทองนะครับผมพี่ริน
มันจบเหมือนกันทุกไม้ครับ
แบ่งทีละพื้นคนละพื้น พอได้คนละซิท
ซิทละพืชเลยมันจะได้ถั่ว
นี่มีผ้าคลุม สนับสนุนโดยน้องลินนะครับ ก็ไม่รู้กี่พื้นแต่ว่าให้ซิทคนละหนึ่งพื้นนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบ่งปันกันพอได้ใช้
เป็นผ้าคลุมคงปลาต่อนะครับพี่น้องครับ
เรารวมตัวไม่ได้
ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับใน Facebook
เอาซิทแหลยิบมาเลย
วารินแก้วบัวทองนะครับผม
โอ้ยมาที่เป็น โอ้มากันไม่รู้กี่ปีแล้วครับซึ่งเรา
เป็นได้เครื่อง
ทีมบางยีย่าทีมบางมานะอะไรมาต้อนหาบ้านไหนมาพาชาติมาต้นมอรตู้มา
เขาโม่รถตู้มาทุกปี
มาทำกับข้าวกินมาต้น
ซึ่งนกบ้านเราเต็ม
ผ้าคลุมพื้นแล้วครับน้องต่อของน้อย
อย่าตกมือตาดูกำลังดู
ต้องเอ้ยคนเย็บครับ หน่อยใจล้างใช่
จับมันเลยมันเลยมันเลยตัดยาวเลยตัดยาวเลย อ่าพื้นที่ซ่อง น้องก้านครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
อันนี้เป็น หางบัตรผ้าคลุมนะครับสนับสนุนโดย พี่ วารินแก้วบัวทองนะครับเป็นอาจารย์นกเขาใหญ่นะครับไก่ต่อนะครับผม
ดีดีใจดีใจดีใจที่ว่าได้เห็นเลยว่าเรา
ต่อไปครับต่อไป
ไม่มีงานนี้เราก็ได้ไม่ไม่ได้มาเที่ยว
พี่มดครับพี่มด พอได้ผ้าคลุมใส่ ถุงรองเท้าพอได้ข้อแล้ว
นี่เล่นเส้นไหมเรา
ผมจะลาที่จะลาที่ได้ไหม
ไม่
ผมจะโลโลนกโล
เอ๊ะ มารับของ
ที่ว่าจะลาที่แต่นี่ก่อน สีได้เท่าไหร่เลย
เฮ้ยอันแบบนี้ก่อนดิ แกปรับหนิงเด็ก ถ้าปรับ
ช่วยจังปลากลุ่มช่วยจัง
อ้าวพื้นต่อไปครับพื้นต่อไป
ใส่เนี้ยเลยไม่ว่า
โผซักครับโผซัก
โอ้ไม่เลย เล่นเส้นไม้ดอกนี่อย่าเลยเออประสานได้เออนั่นเออ
ครับ
เอาต่อไปครับ เด็กบ้านนอนเด็กบ้านนอนมาเดี๋ยว ไก่ไก่
ได้
หนูจะอยู่ในเดียวเลยนะเย็บจักฟังมือที่ตัว เอออย่าอย่า มา
ลงไป เดี๋ยวค่อยเอาลูกนกไปนะกัน
ได้ โอเค
เอาพี่เปิ้ล อย่าลงไม่จับรู้นกที่อ่ะเปิ้ลในก้งเนาะ
ตาสีตาสี
ตาสี
ไอ้
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ตาสีได้กันจังวะ
ช่วยจังพื้นนั้นช่วยจัง
เออตาดีนี่
นี่ปนุ่งสนับสนุนขั้นอยู่เลย ต้องไปของเขาเลย
ไม่ได้
ยาวข้อรองเลย
ติดซ้ำ น้องเอ๊ะ ทีนี้มาเร็วเว้ย
โอ้ดี
อดอดแล้ว
คนสุดท้ายแล้ว
ตัวตีนะตัวตัวตีตัว
นกครับ รางวัลต่อไปเป็นนกของน้องตอนะ
เป็นเป็น
นกหรืออะไร
นกครับไม่ใช่นก
เอ่อรางวัลนกแทบรุ่ง รางวัลนก
กลางย่างงาน
นี่เป็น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 นกตัวไหนครับเป็นลูกของสมพงษ์
เป็นเมียเมียลูกสมพงษ์เป็นโอนสอนเพชรของพี่ยอดนะ
อ๋อ
ให้น้องโตมามอบเลย
มายิบ
ไม่รู้ครับรู้โทน
มามายิบมายิบ
มาเดี๋ยวมายิบกล้องมายิบกล้องมายิบกล้องก่อนมา
มายิบมายิบ
รางวัลนกแทบรุ่ง รางวัลนกแทบรุ่ง
ผู้เมียถ้าเป็นลูกร่มได้ตั้งปี
ครับผม
นั่นแหละนี่ผมนี่ผมเลี้ยงนกโก้ผมอยากได้นกเมียมาว่านกโป้ล่ะ เรานกโป้เราดีอยู่แล้วได้เมียดีมาแล้วมัน
รางวัลนี้ก็
ด้วยว่า
รางวัลครับ
ใช่ไหมเนาะ
เออ
เออไม่ตักใต้ที่เราไปนี่
ละซิดเรียบร้อย
สลับซิด
ก็ก็สลับเลย
มาปีก็ได้
เด้เด้เจออย่าทิ้นอย่างไร
โอ้โหเรียบร้อย
ไปยบหลังบ้านก่อน
ไปยบหลังบ้านโอ้โหว้าวว้าว
นี่ไม่ใช่เลย สีส้ม
โอ้
พี่ครับ
เปิดประตูบ่อบันอยู่
ไม่รู้ว่าผมไม่นี่ครับยินดียินดีครับยินดีมาก กาพบสัญญากับทุกคนว่า ผมจะเลี้ยงให้ทุกชีวิต
โอเคครับโอเค
ให้เลยครับให้ได้ให้น้อง
สุดยอดครับตบมือที่ครับ
อย่างนกอีตัวของเรา
ไม่รู้เหมือนว่า
ขอบคุณมากขอบคุณทุกคน
เตินเตินไปยิ้มไหม
พี่มด
ฮะ
ไอ้พี่มดหมอ
บังตัวนี้รางวัลบังของยาซีเลย
อ๋อได้ครับ
นี่รางวัลนกเขา
นกนกนกพุ่มนกพุ่มตรงนี้นะนกพุ่มคือเขาไปจอดตัวหนึ่งวันนี้
นี่
เป็นโลโก้ตัวไหนพี่เดี๋ยวบอกพี่
รางวัลนี้เป็นอ่า น้องจ้าซูเปอร์แมนนะครับน้องจ้าซุปเปอร์คิงที่อยู่ข้องบางยาซีนนี่ตัวนี้บางยาซีน ยอมซื้อนกพุ่มเพื่อให้ทำรางวัลในวันนี้
ครับ
ครับผม
อ๋อยิบยิบยิบ
ได้เอง
ไหนเองผมไม่เอาครับ พี่เกียรติไดมอนด์
จ้าน้องเกียรติได้ครับเกียรติเกียรติได้โอ้นี่เหรอมาหาละ ใครได้รู้ไว้ดีไป
ไม่ต้องไปไหนไกลใช่ไหม
เหมือนโจ้กันเองเฮ้ยเราเมื่อ
โอเคครับ
เอาได้ เรือของพี่มวด
ยิวกลับเลยตอนนี้
พี่มวดมาดิ เดี๋ยวขอเปลี่ยน
จะรู้แล้วดีกันไหมเราบ้าจะได้
ทองหนึ่งบาท
อย่าว่ากันนะเราบ้าจะได้
พี่มวดมา
ไม่โดนลงอมเลยนมเลยเลย อย่าว่าไม่รู้ไม่เกี่ยวหรอกเข้าเลยอันนั้นนะ
แต่ว่าไม่คงไม่ใจแซ่บกุ๊กของวิมวดแมน
เดี๋ยวที่เพื่อเอาเลี้ยวมาแล้ว
พี่มวดนะครับ
ไม่ใช่นมนะ
น้องฟอด
ติ๊กอารมณ์ที่ครับ
ต้องต้องพีคุณเจ้านั่นน่ะ
ลงเงินนะวะ
ลูกนั่นใช่ไหม
นี่นี่นี่
ต่อ ลงเงินนะวะได้ปุ้ม ลงเงินนะได้ปุ้ม
หมดอย่างหมดเลยนะ
เออย่อพี่เกตได้พี่เกตได้นกเลยเออว่าบ้านจริง
เรือหลังวันสุดท้ายนะครับจากผมเอง หมดซีด น้องเอก
เรียบร้อยแล้วน้องเอก
หมดซีด
<laughs>
เร็วมาครับดวงพื้นนี่เขาให้นี่มาเร็ว
น้องเล่น
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ผมว่าผมตรงนี้ผมไม่มีที่
ตรงกลองนี่ตรงกลองนี่ผมไม่มีที่กันนี่
แล้วพี่ทำตั้งแต่รู้ไปอยู่บ้านไหนเลย
แล้วผมถึงว่าเก็บให้ให้แกให้ปีนี้ปีนี้
ให้ไปเรียนก่อนเดี๋ยวปีหน้าก่อนเอาไหม
ได้เสือโต้แล้ว
อย่าพาคุมหมดเร็ว
วันนี้แต่ผมผมมีผ้าผ้า
ไม่ใช่เลย
ห้าร้อยห้าร้อย
โอเคได้โอเค
ลูกบ้าโยไปดิลูกกลับบ้านเลยไหมไปดิลูกขั้นอยู่ลูก
ให้นกไปเลยไหม
ปีใครได้วะ
โอเคครับก็บรรยากาศการจับ หางบัตรนะครับเป็นเป็น ของรางวัลนะครับเป็นกำลังใจในการ เลี้ยงนกเขานะครับผม ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นะครับก็ ทุกปีนะครับปีนี้เป็นปีที่สี่นะครับที่จัดขึ้นมาสำหรับปีหน้านะครับปีหน้านะครับคนนี้นะครับพี่ พี่กูสมใช่ไหมครับปีหน้าจะเป็น หัวเรือใหญ่นะครับใช่ไหมครับ เอาพี่เป็นหัวเรือใหญ่นะปีหน้านะครับโอโอเคครับผมนี่นะครับแต่ว่าคือใช้สถานที่แห่งนี้นะครับ
ที่นี่ครับ
ที่บ้านพี่จอร์จที่เดิมนะครับแต่ว่าพี่ จะเป็น หัวเรือใหญ่ในการจัดงานนี้คือเป็นเจ้าภาพนะครับผม
ผมขอส่วนหนึ่งเป็นเจ้าภาพ
นะครับผมโอเคครับ ปีหน้านะครับปีหน้าเราจะ
เต็มที่
ครับผม เราจะมากันอีกนะครับปีหน้านะครับ
แกเจอดอกสีจอดแต่ก็
มาไม่มีอะไรยอมซื้อผมก็ให้
โอเคนะครับผม
น้องจากทุกที นะครับ
บรรยากาศสำหรับคืนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาแนะนำให้รู้จักกับพี่น้องนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับก่อนที่เราจะจากกันในคืนนี้นะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับ คนนี้ก็เป็นหัวเรือใหญ่นะครับก็คือพี่จอร์ดนะครับคนคน นี่คืออาจารย์อาจารย์จอร์ดพี่ภาคภูมิช่อยกิติพันธ์นะครับ ตามด้วยน้อง น้องต่อกลองน้อยนะครับคนนี้นะพี่
สวัสดีครับน้องศักดิ์ครับ
ครับผม อ่าพี่ครูสมนะครับครับผมคนนี้จะเป็น หัวเรือใหญ่ในปีหน้านะครับผม
ปีหน้าครับ
แล้วก็น้องเอกนะครับผม ตามด้วย
น้องฟาด
ครับผม ครับ นะครับนี่นะครับ ครับผมอันนี้ก็พี่รินนะครับ พี่รินแก้วบัวทองนะครับ น้องกาย น้องน้องตอนะครับน้องตอน้องกายนะครับผม น้องฟอร์ดนะครับผมวันนี้นะครับน้องฟอร์ดนะครับ
ไม่ได้สั้นบริจแต่ว่าโดยภาระหน้าที่พิธีหลายๆเรื่องมากเกินแต่ว่าเคย
นี่นะครับ ครับผม เราเจอกันทุกปีนะครับ
เนี่ยเหมือนเหลือได้หลาย
มีแต่ได้บัตรครับ
นี่
คนนั้น
นะครับนี่พี่หมวดนะครับผมพี่หมวดพี่เบาวีนะครับเบาวีของผมนะครับวันนี้นะครับ
ที่ข้อวันเดียวนี่ แต่คือว่าพยายามคุยล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วนะว่า
เป็นคนที่มีนกต่อที่หมานะอาจารย์คูณนะครับอาจารย์คูณ
ถ้าเราเอาวันนี้วันนี้วันนี้ใครติดธุระเลยไหมพยายามนัดให้ให้ก้อนเลยนะ
อาจารย์คูณ
เมื่อเจ๊บัตรเชิญล่วงหน้าเลย
บันดอนนะครับนี่มาจากบันดอนอาจารย์คูณแล้วก็พี่เกียรตินะครับผม
ว่าคุณจะติดไล่บางไม่ติดไล่บางอะไรแบบนั้นเลย
แล้วก็ผมบังยาซีนนะครับ
เราพยายามทำว่าเออห้าวัน
อ่า
ที่มันลงลงกันพอดี
สำหรับปีนี้นะครับ เราขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
เคยชินอยู่ที่นี่เลยประจำ
สำหรับปีนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขนะครับที่เข้ามารับชมช่องยาซีนคนต่อนกนะครับ
ตอนนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผม
น่าจะล้างแบบนั้นเดียวเดี๋ยวผมล้างของเลย
ก็ ขอให้พี่น้องท่านมีความสุขนะครับ พบกันใหม่ในปีหน้านะครับสำหรับการ เลี้ยง
พบปะสังสรรค์
ทีมพบปะสังสรรค์ทีมงานนกเขาใหญ่สัมพันธ์นะครับ แล้วก็ทีมงานได้เพสัมพันธ์นะครับ เป็นการเลี้ยงประจำปีทุกปีของ พี่จอร์ดบ้านนาเดิมนะครับ หรือว่าอาจารย์ ภาคภูมิช้อยกิติพันธ์นะครับ นี่นะครับสำหรับปีนี้ก็ ขอ ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ